วังโสกันค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้ววิรัติศีลพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี อทินนาทานา เวระมณี กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี มุสาวาทา เวระมณี สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาทิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาทิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาทิยามิ
กราบพระ
กราบบูชา หลวงพ่อพร้อมกันค่ะ
กราบ กราบพระกราบพระ สวดมนต์เสร็จสมาทานศีลเสร็จก็ต้องกราบทุกครั้ง ไม่เลยถามว่าราชการ นะ มีคำถามอะไรบ้าง มีต้องมีบ้างสักข้อนะ เดี๋ยวปลดหน้ากากเลยใส่เป็นพิธี นี่ หนึ่งคำถาม นี่จะได้เลิก
ไม่มีเจ้าค่ะ
เฮ้ยต้องมีดิ ไม่มีก็ไม่คิดนะ ไม่มีปัญหาเลยชีวิต
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยในชีวิตเนี่ย ตอบได้ยังไงไม่มีปัญหาชีวิตมันคือปัญหา ตอบอย่างนี้เสร็จโมหะเนี่ย ชีวิตทุกคนคือปัญหา ไม่มีปัญหาจะมานั่งตรงนี้ทำไม มันมีปัญหาตั้งแต่เกิดนะ ก่อนเกิด ปัญหาเกิดคือความทุกข์เนี่ย ใช่ไหม ปัญหาคือความทุกข์ มันแก้ไม่ได้ก็ทุกข์ใช่ไหม มันแก้ไม่ได้ เพราะไม่มีปัญหานี่ มีสอง บุคคลที่ตอบได้ พระอรหันต์กับ พวก คนพาล คนพาลก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตื่นมาไม่มีปัญหาเลย ซื่อบื้อ หัวเป็นปึก อีสานบอกมันเป็นปึก ในหัวมันเป็นปึก มันปึกมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยปึกมันทึบแท้ ไม่คิดเลยแต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันมีปัญหาเนี่ย ปัญหาทั้งวันทั้งคืนมันไม่มีอะไรบ้างจะไม่คิดอะไรเลย คนมันไม่คิดก็มีสองอย่างอยู่เหมือนกัน ไอ้คนที่มีปัญญาสว่างไสวกับคนที่สิ้นคิด มันคล้ายกันนะ หรือคนที่ไม่รู้สึกรู้สาก็มีสองอย่าง คนที่ไม่รู้สึกรู้สาเพราะวางได้กับคนที่ไม่รู้สึกสาเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรียกอุเบกขา ที่เต็มไปด้วยความไม่ฉลาดความโง่ เป็น ใช่ไหม ใช่ไหมไม่รู้เรื่องเลย เป็นไงบ้าง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องคืออะไรมันไม่รู้จริงๆนะอวิชชาถึงขั้นนะ อวิชชาถึงขั้นให้ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่ได้ตอบกันนั้นเสร็จ ไม่มีปัญหานี่ตายเลย คนไม่มีปัญหาคนที่บรรลุธรรมแล้วนั้นน่ะ ชีวิตจะไม่มีปัญหาเพราะเหนือปัญหา โลกก็คือปัญหาชีวิตก็คือปัญหา ที่เรามานั่งก็คือปัญหาเรากำลังแก้ปัญหากันอยู่ เราก็เชื่อว่า ทำทานรักษาศีลมันไม่จะออกจากปัญหาได้ แต่ทานศีลมันเป็นพลังกำลัง เป็นกำลังศีลเป็นกำลัง ทานก็เป็นกำลัง เป็นกำลังเพื่อให้เกิดอะไร กำลังของสติ ให้มีสติมากขึ้น ถ้าทำอย่างมีการระลึกรู้ชอบ อย่างนี้เราจะทำสิ่งใดเราต้องคิดใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ต้องคิด ทำเพื่ออะไรทำทำไม ถ้าเราทำอย่างไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้อะไรเลย จะตักข้าวไปเดียวไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม อะไรก็ไม่มีสักอย่างมันก็ว่างหมด ว่างอะไรไม่รู้เรื่อง ต้องรู้ เรานั่งเนี่ยต้องรู้เจ็บไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องรู้ บางคนว่านั่งแล้วเจ็บก้นเลยไม่ดีเลยนั่นแหละ ไอ้ที่ไม่ดีก็ ไม่ยอมรับมันนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ยอมรับแท้จริงเป็นอย่างนี้ ที่ไปตั้งค่าว่าสิ่งนั้นดีไม่ดี เอาความชอบใจตัวเองไม่ชอบใจไปเป็นตัวตั้ง เพราะมันไม่รู้ไง ถ้ามันรู้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรทุกข์ก็คือทุกข์เจ็บก็คือเจ็บ ความเจ็บความปวดมันก็เกิดขึ้น แต่มันไม่เป็นความทุกข์ใจทุกข์กาย ไม่ทุกข์กายก็ไม่ทุกข์ใจถ้ารู้ ปัญหามีมากมายในชีวิต เราก็แก้ไป แต่เราไม่ได้มาแบกปัญหาจนเป็นความทุกข์ ทุกข์มันยากที่จะรับได้ จิตมันเปราะบาง ไม่ไหว ไม่ไหวขึ้นมามันก็ทุกข์ ถ้ามันรับได้ก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม ทำไมคนแบกหามได้ ไม่ใช่เขาแข็งแรงกว่าเราแต่เขาทนได้ ใช่ไหมจับกัง คนใช้แรงงานทั้งหลายทำไมเขาทำได้ทำไมเขาเดินเก็บขยะเก็บขวดพลาสติกขายได้ แล้วก็พยายามทำกวาดขยะกวาดถนนแต่ค่าจ้างเล็กน้อยๆพออยู่ได้ ทำไมก็พยายามทำสิ่งต่างกลางแดดกลางฝนทำไรทำนา ทำไมเขาอยู่ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องสู้ไง ก็สู้ ก็สู้ขึ้นมาไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาไม่ทุกข์ แต่เขาอยู่กับความทุกข์ได้อย่างสู้ ทุกข์กายแต่มันไม่ทุกข์ใจ ปัก ทำนาไป ใช่ไหม ปลูกไปทำไปร้อนก็ร้อนแต่เขาก็ยิ้มมีความ จิตก็สบาย ก็ได้ทำสิ่งที่ดี เขาไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปรักของใครไม่ต้องกังวลกวายใจไม่ต้องเร่าร้อนใจ ไม่ได้ผิดอะไร ต่างๆไม่เขาจะไม่สบายกาย แต่เขาก็สามารถวางจิตให้มัน ปกติได้ แต่เราบางทีเราสบายเห็นไหม อันนั้นไปพวกเราสบาย นั่งรถก็ติดแอร์ใช่ไหมก็ต้องเดินใช่ไหมกับรถเก๋งกัน สบายแต่ยังทุกข์ใจ ใส่เสื้อผ้าก็ดีบ้านก็อยู่ มีไปทำงานก็เข้าห้องแอร์ใช่ไหม เดี๋ยวนี้พอร้อนมากก็ติดแอร์ทุกบ้านเลยร้อน แต่เมื่อก่อนไม่ต้องติดก็อยู่ได้ใช่ไหม นั่งร้อนๆก็อยู่ได้ หลังคาสังกะสียังอยู่ได้เลย ร้อนเปรี้ยงๆอยู่ได้ ก็ยังอยู่กันได้ นี่ก็ไม่ได้ละ เพื่ออะไรมันไม่ทน พอไม่ทนขึ้นมามันก็บอกว่าทุกข์ ถ้าเราทนได้บ้างทุกข์จะน้อยลง นั่งเจ็บมากก็ทนได้ ความอดทนอดกลั้นได้เนี่ยเป็นธรรมะอันยิ่งใหญ่เลยขันติธรรม อดทน อดกลั้น อดทนได้ไหมอดกลั้นได้ไหมทั้งอดทั้งกลั้น อดทั้งอดทั้งกลั้นจนเหงื่อเม็ดโป้งขับออกมา มันเจ็บนักหนา จนปั๊บมันดับปุ๊บเย็นสบายนะ เอ้ามันดับได้ด้วยเห็นไหม แต่ว่าความเจ็บความปวดความทุกข์มันดับได้เนี่ย อดทนที่จุดหนึ่งปั๊บมันดับลองดูดิใครนั่ง ภาวนามากๆทำไมก็ต้องนั่งอดทนบ้าง ไม่ขยับเลย พระเจ้าประกาศว่าแม้เรื่องอะไร ร่างกายนี้เลือดเนื้อในกายจะเหือดแห้งเลยแต่หนังเอ็นกระดูก ไม่บรรลุพระโพธิญาณจะไม่ลุก เอาแล้วว่าเจ็บก็เจ็บ ไอ้เจ็บถึงตายก็ยอมแล้วไม่ลุกแหละ มันเจ็บถึงตายก็ยอม สุดท้ายขึ้นมา กิเลสแตกหมด ปลดปล่อยจิต เข้าถึงความเป็น พุทธะเกิดพระสัมมัญญุตายานเกิดขึ้น เห็นความเจ็บความปวดความทุกข์เป็นธรรมะ เป็นปกติว่านี่คือสัจธรรมความจริง ที่อยู่ในรูปนามขันธ์ห้าอ้อปัญญาเกิด ไต่สวนออกไปอ้อ แต่ความจริงคือทุกข์อยู่ในขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นเพราะอุปาทานยึดถือยึดมั่น อะไรหนอที่ยึดถือยึดมั่น สิ่งนั้นเรียกว่าตัณหาตัณหาเป็นสมุทัยของทุกข์ ตัณหาสิ้นทุกข์ดับนิโรธาย่อมเกิดขึ้นด้วยการเจริญอริยมรรคของธรรม8ประการ ก็มีประกาศหลักธรรมเรื่องอริยสัจ4ในวันวิสาขบูชา เนี่ยที่วันที่26 พฤษภาคมเนี่ยที่มาถึง เพื่อเราจะได้ระลึกบูชาคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติใช่ไหม ตรัสรู้เมื่อกี้พูดไปแล้วปรินิพพาน สามการใน สามการเนี่ยอยู่ใน ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6ตรงกัน ในการที่พระองค์ท่านเกิดก็ขึ้น15 ค่ำเดือน 6ตรัสรู้ก็ขึ้น15 ค่ำเดือน 6แม้ปรินิพพานก็ขึ้น15 ค่ำเดือน 6เรียกว่า สามสัมปการดังกล่าว ตรงกันในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6เป็นพิเศษเฉพาะบุคคลที่เป็น มนุษย์พุทธะเท่านั้น แสดงความจริงให้เห็น แสดงความจริงเพื่อเห็นความให้เห็นความจริง แสดงความจริงเห็นความจริงว่ามีอยู่จริง ว่ามีอยู่จริง ที่ยากจะเข้าถึงความจริงนั้นได้ หากไม่มีปัญญา เนี่ยประโยคธรรมะ นะไหนลองพูดดิ อย่าเป็นปึก นั่งคิดพิจารณาบ้างทุกอย่าง เราทำทานทำแล้ว เราต้องไปทำมาหากินตักข้าวกว่าจะได้มาข้าว ถ้วยอย่างที่เราหุงมาตื่นมาเนี่ย เราก็ทุกข์มาตลอดทางนะ ต้องรีบกับวิกวาทต้องรีบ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 ทำนั่นทำนี่จัดหาโน่นจัดหานี่ มันไม่ได้มาด้วยความสบายเลย ได้ข้าวมาถ้วยหนึ่งเนี่ยโอ้ยกว่าจะมาใส่บาตรนั่งรอพระเดินบิณฑบาต ก็นั่งเรียบร้อยกันสำรวมกายวาจาใจ เรากำลังสู้กับความทุกข์ ที่เราทำ ถ้าเราสู้ความทุกข์ด้วยเจตนาที่มุ่งมั่นทำความดีไอ้เจตนาตัวนั้นคือตัวบุญตัวกุศล แล้วมันสร้างขึ้นมาแล้ว ที่มันเกิดเพราะมันสู้ทุกข์เนี่ย สู้กับปัญหาของชีวิต โดยการกระทำสิ่งที่ถูกที่ควร เป็นธรรมะ เราทำทานเรามารักษาศีลมาทำความดีเราสู้ทุกข์มาตลอดทางเลย เราสู้มาตลอดสู้กับปัญหาต่างๆเราจะมีรายได้มากน้อยเราก็ต้องต่อสู้ แบ่งไว้ส่วนหนึ่งไปทำบุญดีกว่าก็ต้องสู้ สู้ด้วยการทำความดีเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีกำลังใจ เอาความดีนี่แหละทำให้เราสดชื่นมีปิติ มีความเบิกบานมีความสุขเป็นพลังชีวิต พร้อมจะสู้กับปัญหาต่อไป อาหารกายก็ ข้าวปลาอาหารก็อาหารกาย บุญกุศลเป็นอาหารจิตชั้นเยี่ยม เพื่ออะไรเพื่อจิตมีพลัง อยู่กับความทุกข์ได้ยังมีอำนาจธรรมคุ้มครอง ให้เรานั้นไม่ต้องมาเป็นทุกข์ จนกว่าเราจะสิ้นทุกข์ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็อยู่กับความทุกข์ยังมีอะไร มีสติปัญญา เราเริ่มแยกมันได้ว่านี่อ๋อทุกข์เป็นอย่างนี้ และแต่ใครคือผู้ไปรับทุกข์ผู้เป็นทุกข์อ๋อจิตนี้ จิตนี้ไปรับความทุกข์นี้อะไรคือความทุกข์คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นนี้มาบีบเค้นบีบคั้นจิตนี้ให้ไม่ชอบใจไม่ถูกใจให้ถูกใจชอบใจ แต่มันแปลเป็นความทุกข์ทุกข์เพราะมันทำให้จิตนั้นเกิดความกระวนกระวายทะยานอยาก สิ่งที่ชอบก็อยากสิ่งไม่ชอบก็อยากอยากมีก็อยากไม่มี ทั้งดึงทั้งผลักลงตุงนังเหมือน สุดท้ายขึ้นมาพยายามกระทำการนั้นๆด้วยแรงผลักดันนั้นไปหาความทุกข์ ทุกข์อะไรเพราะทุกข์เพราะมันเกิดจากความทุกข์เนี่ย มันเกิดจากก้อนทุกข์ก็ต้องไปหาความทุกข์พ่อแม่ก็ทุกข์พ่อก็ทุกข์แม่ก็ทุกข์ลูกก็ต้องทุกข์ ส่งประกอบมาเป็นไปเพื่อทุกข์มันจึงเป็นทุกข์ อันชีวิตประกอบด้วยความทุกข์เท่านั้นองค์ประกอบของชีวิตคือทุกข์ทุกข์คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกองห้ากอง รูปขันธ์ก็กองทุกข์ กองรูปนี้เป็นทุกข์เป็นที่ตั้งของทุกข์ กองรูปนี้เป็นที่ตั้งของทุกข์เวทนาเป็นที่ตั้งของทุกข์สัญญาเป็นที่ตั้งของทุกข์ สังขารเป็นที่ตั้งของทุกข์วิญญาณเป็นที่ตั้งของทุกข์ มันประกอบด้วยกองทุกข์ทั้งห้ากองมันก็ต้องเป็นทุกข์ และทำไงอยู่ไม่เป็นทุกข์ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นนี่คืออะไรคือเหตุอะไรคือตัวทุกข์ก็จับตัวทุกข์มาดู ตัวทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะอุปทานในสิ่งนี้ที่เป็นทุกข์ถ้าเราทิ้งอุปทานทุกข์มีอยู่แต่เราไม่เป็นทุกข์เพราะเราไม่ไปถือทุกข์ เหมือนกองไฟมาวางห้ากองรวมกันเป็นกองเดียวกัน เราก็รู้มันร้อนมันเกิดเป็นกองไฟก็ต้องร้อน แต่ที่เราเป็นทุกข์เพราะเราเอามือไปเผาไฟนั้นต่างหาก ถ้าเราอยู่ยังไม่ไปเผากับมัน ก็ไม่ร้อน ไฟมันก็มีอยู่จนกว่ามันจะสิ้นไป ตราบที่รูปนามขันธ์ห้าไม่สิ้นไปมันก็ยังเป็นกองไฟอยู่นั่นแหละ แม้พระอรหันต์ทั้งหลายก็ยังต้องอยู่กับความทุกข์แต่ถ้าไม่เป็นทุกข์ท่านอยู่เหนือความทุกข์เลยอยู่เหนือโลกิยะ เพราะอะไรเพราะท่านมีปัญญาแล้วจำแนกออกมาได้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เกิดอย่างนี้ดับอย่างนี้แล้วท่านดับทุกข์ได้ดับที่ไหน ดับที่เหตุทุกข์ก็คือจิต สมุทัยที่จิตก็คือกิเลส กิเลสทำให้จิตนั้นไปสร้างไปกระทำไปยึดถือ ละกิเลสได้ก็ละอุปทานได้ ละอุปทานได้ก็ทุกข์ดับ เนี่ย ธรรมะในวันวิสาขบูชาว่าดับทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าบัดเกิดขึ้นในโลกบอกว่าพวกเราดับทุกข์ได้ไปทำตัวพระองค์เองให้ถึงความดับทุกข์ พระเจ้าเนี่ยมาจากอะไรวรรณะฐานะสูงกว่าพวกเราอีกกษัตริย์ความพร้อมไพบูลย์มีแต่ความสวยงามมีความน่ายินดีมีความประณีต เรียกว่าเทวดาชั้นจตุมเนี่ย ก็เกือบ บางครั้งพวกเทวดาชั้นจตุมสู้ บารมี ของพระพุทธท่านยังไม่ได้เลยสู้ยังเรามาวัดมาแข่งขันความประณีตยังไม่ได้เลยแต่ในฐานะมันต่างกันความเป็นมนุษย์ก็หยาบกว่า แต่สิ่งที่เป็นกุศลผลบุญคือสิ่งเสวยนั้นเทวดายังสู้ยากเลยแข่งขันยากเพราะความประณีตของบุญกุศลที่สร้างขึ้นมาเป็นพระโพธิสัตว์นี่สมบูรณ์มาก แต่ที่สุดพระองค์ท่านยังเห็นความทุกข์เลย ขนาดเป็นกษัตริย์ความพร้อมไปบูรณ์ไม่ต้องมาทำอะไรดิ้นรนเหมือนพวกเราทั้งหลาย ทุกอย่างเลยมีแต่ความสวยงามรื่นรมในปราสาทมีทุกอย่างพรั่งพร้อมครบถ้วน แต่กลับเป็นสิ่งที่ว่าทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะไปเห็นว่าอ๋อชีวิตมันมีอะไร ชีวิตมันไม่ใช่ความยากจน พวกท่านไม่ได้เห็นความยากจน ไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆที่พวกเราเห็น เรายังเห็นทุกข์มากกว่า พระองค์ท่านต้องไปเห็นอะไรเห็นเกิดแก่เจ็บตาย ไปเห็นคนแก่คนเจ็บและคนตาย โดยเทวทูตชักออกมาเป็นเทวทูตของเทวะ แสดงเห็นความเป็นจริง ว่าธรรมชาติเป็นเช่นนี้ เพราะท่านอยู่นี่ไม่ได้พบกับความทุกข์เหมือนกับพวกเราไม่ได้อดอยากปากแห้งไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ถูกรังแกไม่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมาเดินอยู่ข้างถนนไม่ต้องมานั่งอย่างนี้ให้มันเมื่อยก้นกัน ดีกว่าพวกเราทั้งหมด แต่กลับเห็นความทุกข์เพราะเมื่อเห็นความจริงของชีวิตว่ามันผันผวนเปลี่ยนแปลงไปมา มันจริงๆอ๋อมันไม่ได้หนุ่มสาวอย่างที่เราเห็นเนี่ย พระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะบอกว่าไม่ได้มีหนุ่มสาวอย่างที่เห็นสวยงามมันมีคนแก่คนเจ็บคนตายอยู่ข้างทางเกลื่อนไปหมดอ๋อเกิดธรรมสังเวช ธรรมะความธรรมดาสังเวชาปลุกใจตื่นขึ้นมาให้รู้ความจริงว่ามันเป็นชิ้นนี้เองอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ แล้วทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นล่ะ เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นเท่านั้นแหละ แล้วจะดับได้อย่างไรล่ะอริยสัจสี่ โครงร่างมาแล้ว แต่ยังไม่ถึงยังไม่สามารถประกาศได้เป็นโครงร่าง ก็ได้ออกอภิสกรมบรรพชาเลยค้นคว้า หาความจริงดังกล่าว เรียกว่าอริยสัจจะทำสี่ประการ หาความจริงดังกล่าวเห็นความจริงของความเกิดกับความดับทุกข์ที่เกิดกับทุกข์ที่ดับอยู่ในชีวิตของเรา อันปัญหาของเราคืออะไรมันมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ตลอดเวลามันไม่นิ่งมันไม่เที่ยงทุกอย่าง มันมีแต่ความเกิดดับอยู่ทุกขณะทุกขณะเรามองไม่เห็นบ้างเห็นบ้างภายนอกบ้างภายในบ้าง แต่ก็อยากมองไม่เห็น มันต้องละเอียดประณีตจนเห็นว่าวันนี้กันนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันมีความเกิดความดับเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง ใช่ว่ามันมีความตายอยู่ทุกขณะ เรียกว่าคณิกะมรณะ แต่พอเราตายโดยอายุไขเมื่อถึงที่สุดของอายุนั้นเรียกว่าสมมุติแห่งความตาย สมมุติมรณะ เห็นไหมอย่างเรียก ถ้าตายอย่างพระอริยเจ้าเกลียดที่เรียกว่า สมุจเฉทมรณะ สมุจเฉทคือสิ้นเชิงดับอย่างสิ้นเชิงดับกิเลส มรณะมีสามอย่าง นั่งคิดเนี่ยพิจารณา ฟังธรรมไปกับพิจารณาไป เห็นความจริงไปชีวิตเราเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ไม่ที่หลวงพ่อแจกแจงมีแต่ความทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย อันนี้ก็ที่เห็นโดยปกติที่เราวุ่นวายอีกล่ะ วุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวข้องกับอาชีพฐานะโอกาสสังคมบุคคลสิ่งแวดล้อม วิธีการต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองจะต้องดิ้นรนไปตามกระแสของโลกยุคไอทีทั้งหลาย รู้แล้วแต่มันเร่าร้อนทั้งนั้น มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นมีแต่ปัญหาทั้งนั้นเราตื่นขึ้นมาเราพอเราไม่เรียนเราไม่รู้ไม่สนใจไอทีอะไรไม่รับรู้ ไม่เอาไม่ดู ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยว่าโลกมันเคลื่อนไหวไปตามโลกของไอที แม่หลวงพ่อยังต้องมานั่งเปิดดูเลยว่าข่าวสารไปถึงไหนแล้ว เมื่อก่อนอ่านหนังสือพิมพ์เป็นกระดาษทีนี้ก็อ่านในจอเลยมีข่าวสาร เราก็ต้องเลือกเสพเลือกกินอะไรเป็นประโยชน์ เราก็ต้องยอมรับมันเป็นอย่างนั้น เมื่อก่อนพวกเราจะไม่เห็นนะพระมาไล่หรือถ่ายทอดอย่างเนี้ย ทีนี้พระก็ต้องมาถ่ายทอดมายืนเอาภาพเสียงของหลวงพ่อเผยแพร่ไปให้กับคณะศิษย์ศรัทธาพระสงฆ์สำนักต่างๆก็เปิดเช้าฟังกันอยู่ ภูเก็ตฟังที่โน่นฟังที่นี่ฟัง พอฟังขึ้นมาก็ได้รับรู้ทั่วถึง ก็ทำสิ่งนี้จากตรงนี้ที่เรารู้กันสัก 40-50 คนตรงนี้แผ่กว้างไปทั่วและยังอยู่ในโลกของไอที ย้อนหลังไปเปิดดูก็ได้ ปรากฏว่าเขาได้ฟังธรรม ได้รับสิ่งที่ดีๆๆๆจากสิ่งเหล่านี้ อันสิ่งนี้มันก็เป็นคุณไม่เป็นโทษ แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดสื่อสารไปด่าพ่อด่าแม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็เป็นโทษ นั้นเราก็ต้องอยู่เรียนรู้ทุกเรื่องในสังคม ว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดความทุกข์ไหมเป็นปัญหาความเหตุแห่งความทุกข์ไหมหรือเป็นตัวปัญหาไหม ก็พิจารณาการใช้สอยทุกเรื่อง จากปัจจัย 4 1 2 3 4 อะไรบ้างอาหารเครื่องนุ่งห่มอาหาร ที่อาศัยยารักษาโรค แล้วก็มีปัจจัยที่5ที่6ที่7ที่8ที่9เกิดขึ้น ตามสมัยของสังคมนั้นๆเมื่อก่อนเราก็ต้องอ่านหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ก็ต้องดูมีจอดูข่าวกันเดี๋ยวก็มีกระบวนการเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต ทุกเรื่องทุกราวมีเทคโนโลยีเข้ามาหมด พวกเราต้องใช้เทคโนโลยีกันหมดไม่ทั้งพระก็ต้องใช้ จะไม่นั่งไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้แต่ไปยุ่งมากก็ไม่ใช่ วางตัวให้มันพอเหมาะวางยากมาก ในสังคมแบบนี้พวกเราวางตัวยากมาก แต่เราต้องใช้สติปัญญาสูงยิ่งเข้าไปอีก กับการทำความดี ย้อนกลับไป20ปีที่แล้วทำดีไม่ยาก ย้อนกลับไป10ปีแล้วยากกว่า20ปีที่แล้ววันนี้ยากกว่า10ปีที่แล้วมากมาย กับการคิดจะทำความดีเพราะเครื่องกีดขวางการทำนั้นมีมากมันมีมากเท่าไหร่เราก็ทำยากมากเท่านั้น มันขวางมากเท่าไหร่ปัญหาเราก็มากเท่านั้น อันสังคมในมันจึงตกผลึกปัญหาและความทุกข์มากขึ้นเพราะเราจมอยู่ในปัญหา ปัญหาก็แปรรูปมาสร้างอะไรสร้างสิ่งที่ต้องตอบแทนเรามีความทุกข์เช่นโรคไวรัสโควิด -19 ก็มาจากปัญหาแปลมาเป็นสิ่งหนึ่งเพื่อมาให้โทษกับเรา ให้ทุกข์กับเรา ให้โทษทุกข์ภัยกับเรา ทุกอย่างมันก็ไปแปลกลับมาเป็นโทษทุกข์ภัยเพื่อพวกเรานั้นรู้คำว่าปัญหาและความทุกข์และชีวิตชีวิตคือปัญหาที่เราต้องแก้เพื่อสิ้นทุกข์ทุกข์มีอยู่ในชีวิตจึงสร้างปัญหาให้กับเราอันปัญหาตัวโตแล้วก็คือตัวเรา ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเราเป็นปัญหาอยู่นั้น แต่เมื่อไรเราเข้าใจตัวเราเนี่ยเราจะจบปัญหาทุกปัญหา แม้เรื่องภายนอกมีปัญหามากมายแต่เราเป็นผู้ไม่มีปัญหาเพราะเราจบแล้วซึ่งปัญหานั่นคือพระผู้เป็นพระเจ้าพระอรหันตสาวกในพระศาสนา ยัตถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตดินนัง เปตานังปะกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจจตุสเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถา สัพบีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะนิจจาวุฒปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พระ ลัง อ้าวนำกราบและบูชาพระ สวดบูชาพระพุทธคุณและธรรมคุณสังคุณและแผ่เมตตา ทำ
กราบบูชาพระรัตนตรัยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ ทาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยดักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ